มันฮวาเรื่องนี้มีรูปภาพและเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาที่จะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาจากจินตนาการ เป็นรูปภาพงานศิลปะของตนเองเท่านั้น ม่านฮวาเรื่องนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป คลิปนี้เป็นของช่อง BPZ ช่องจริงมี สอง ช่องนี้เท่านั้น ใช้โลโก้ช่องตัวนี้ เราไม่มีการเผยแพร่คลิปหลายช่องทาง หากพบเห็นคลิปที่อื่นแสดงว่าโดนดูดคลิปไปลง กด report ช่องมันได้เลยทุกคน ช่วยเขาสักครั้งดีไหม ให้ฉันตอบแทนนายนะ เมื่อกี้ไม่เห็นว่ามีกุ้งทอดด้วย กุ้งทอดโคตรอร่อยเลยอ่ะ เขาดูโง่เง่า เฮ้ย ไม่เป็นไรจริงๆนะ นายกินเถอะ มันอร่อยนะอืมแต่ทำไมฉันถึงรู้สึกว่า อืม น่าทึ่งมากเลยล่ะ ทั้งที่พวกเราเคยคุยกันครั้งแรกได้ไม่นานนี่เอง แต่กลับรู้สึกเหมือนว่านายรู้จักฉันมาตั้งนานแล้ว การแสดงออกของนายมันชัดเจนเหลือเกิน ก่อนที่ฉันจะเจอกับนาย นายรู้อะไรเกี่ยวกับฉันงั้นเหรอ หลินยูตง นายเป็นใครกันนะ มาลองใหม่อีกครั้งกันเถอะ ฉินว่าหยุน ขอ add WeChat หน่อยได้ไหมคะ ได้สิ แต่ฉันไม่ใช่ข้อความบ่อยขนาดนั้นหรอกนะ เฮ้ย ฉันได้ add WeChat กับเว่ยหยุนด้วยล่ะแก ฉันก็ add เข้าไปเหมือนกันนะ แต่ฉันได้ยินมาว่า เขาไม่ค่อยจะชอบตอบกับข้อความของ WeChat เท่าไหร่ ไม่ส่งข้อความ ไม่พูดอะไรใน moment เลยด้วย ถึงจะ add เพื่อนเขาก็แล้ว ก็รู้สึกเหมือนกับไม่ได้ add อยู่ดีนั่นแหละ ก็จริงของเธอ ไม่จริงนะ เขาตอบทุกข้อความที่ฉันส่งไปเลยนะฮะจริงเหรอ ฉันได้ยินมาว่าเขาไม่ตอบข้อความใครเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นข้อความจากผู้ชายหรือว่าผู้หญิงนะ อย่ามาโกหกนะ คนที่ฉันรู้จักพยายามคุยกับเขา สุดท้ายก็โดนเมินกันหมดเลย ถ้าเธอไม่เชื่อแล้วก็ เดี๋ยวฉันจะให้ดูประวัติการสนทนาได้เลย เออ ลืมไปเลยว่าหลังจากที่ย้อนเวลากลับมา ฉันยังไม่ได้ add WeChat เขาเลยเนี่ยคาบเรียนจะเริ่มแล้ว ฉันไปก่อนดีกว่า ชิดูทำท่าลุกลี้ลุกลนนั่นสิโป๊แตกแล้วเรื่องไงอะเว่ยหยุนเราเราเป็นเพื่อนโต๊ะใกล้กัน แบบว่าเราก็ควรจะ add เพื่อนกันไว้บ้างนะ เออโอเค ลืม add contact เขาซะสนิทเลย หลังจากนี้ต้องไปไล่ add เพื่อนร่วมชั้นคนอื่นทีละคนแล้วสิ โมเมนต์เกมกำลังรอให้คุณมาต่อสู้ในวันที่ X เดือน X คลิกที่นี่เพื่อนัดหมายและรับของรางวัล พลังงานไม่พออย่างนั้นเหรอ ขอร้องความช่วยเหลือจากเพื่อนของคุณสิ ฉันสุ่มได้ เอส เอส อาร์ หายากแล้ว มาดูกันเลย ฉินเว่ยหยุน สามารถดู moment ของ สาม วันที่ผ่านมาได้แล้วเท่านั้น ไม่เห็นโพสต์ของเว่ยหยุนแล้วฮะ ปกติเว่ยหยุนล็อก moment ไว้แบบนี้เหรอ ทำไมรู้สึกว่าเขาเปิดเป็นสาธารณะไว้นะ ตอนนี้ฉันเริ่มคิดแล้วล่ะ ว่าพวกผู้หญิงพูดกันมันจะเป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ เว่ยหยุนไม่ตอบข้อความในวีแชทเลยจริงๆงั้นเหรอ แต่เท่าที่จำได้ว่าหยุนตอบแชทฉันเร็วตลอดเลยนะ หรือเขาจะอ่านแชทแค่กับคนที่สนิทจริงๆด้วย ข้างๆหินนั่นมันอะไรนะ ไปหยิบมาดูเร็วเข้าสิ ลองส่งข้อความไปแล้ว เราดูว่าเขาจะตอบฉันหรือเปล่าไหมเนี่ย แต่จะส่งอะไรไปดีล่ะ ฉันจับเจ้าแมลงสาบนี่ได้แล้ว แต่ทำไมมันเหม็นจังอะโถ่เอ้ย มวลพิฆาตนี่เองเนอะสรุปแล้วชื่อทางวิทยาศาสตร์ของมวลพิฆาตคือเพนตาโทมิเดียเหรอครับ ไม่รู้หรอกเหรอ ลูกไม่ได้ตั้งใจเรียนในคาบหรือไง เขาไม่ได้สอนเรื่องแมลงนี่ครับอ่ะจริงสิครับ นี่ว่าหยุน นายรู้หรือเปล่าว่าวิทยาศาสตร์ของมวลพิฆาตคืออะไรอะห้าม search ในเน็ตนะ แล้วเขาจะมาถามฉันทำไมล่ะเนี่ย ควรตอบดีไหมนะ ไม่ตอบฮะ นี่คุยกับใครนะแฟนเหรอ แฟนอะไรกันล่ะครับ ผมคุยกับเพื่อนต่างหากเล่า โอ้โอ้เลิกลักแบบนี้ซ่อนอะไรไว้งั้นเหรอไอ้ลูกชาย เหรอเขาตอบแล้วเหรอ หวังจือเฉิน อีเวนต์ใหม่ดำขาวเทา ออนไลน์แล้ว gameplay ใหม่กำลังรอคุณอยู่ พลังงานไม่พออย่างนั้นเหรอ ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนของคุณสิ เจ๊ ทำไมเป็นจือเฉินล่ะเนี่ย ช่างเถอะ บางทีอาจจะต้องรอจนกว่าว่าหยุนจะคุ้นเคยกับฉัน แล้วก็ถึงจะแชทกันได้นะ ไปอาบน้ำดีกว่าเรา ทบทวนบทเรียนเสร็จแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ หลินยูตงส่งสติกเกอร์ ไหนไม่รู้งั้นเหรอ เขาตอบกลับมาแล้ว ว่าแล้วเชียว เขาต้องตอบฉันแหงอยู่แล้วเว่ยหยุนส่งข้อความเสียง รู้ด้วยเหรอเนี่ย นายโคตรเจ๋งเลยว่ะ แปลกคนจริงๆเลยนะ หลินยูตงจะอาบไหมน้ำนะเว่ยหยุนมา add WeChat กัน เว่ยหยุน นายเคยเล่นเกมนี้ไหมมาเล่นด้วยกันเถอะ หลินยูตง เพื่อนของคุณเชิญคุณเข้าร่วมเกม เล่นมา ไม่ละ เกมเหรอ เพนตาโต้ไมนี่นา ฝันเมื่อกี้นี่มันฮะ เมื่อกี้ฉันฝันว่าอะไรนะ Super Energy Ball ลูกตบชัตเตอร์ Ring Strike ช่วยด้วย เธอจะฆ่าเราแล้ว หลินยูตง หวังจือเฉิน อยู่อยู่ตรงนั้นเลยนะว่าหยุน คือว่าฉันมีอะไรจะบอกนะ ฮะ นั่นมันผู้หญิงจากห้องข้างๆนี่นะ ทำไมถึงมาหาว่าหยุนกันแน่นะ เฮ้ดูเหมือนหล่อนจะร้องไห้ด้วยนะนั่นนะเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นล่ะนั่น ฉันคิดว่า ฉันรู้อยู่แล้วล่ะนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นนะ ไปไปไปจบข้าวแล้วไปกินข้าวเที่ยงกัน เหงื่อออกเต็มเลย ต้องรีบกลับบ้านไปอาบน้ำแล้วสิ ฉันจะไปกินข้าวเที่ยงบ้านญาตินะ งั้นนายต้องกลับเองแล้วล่ะ ปกติฉันไม่ค่อยกลับมากินข้าวที่บ้าน เลยกินที่โรงเรียนมากกว่า แต่ว่าคาบสุดท้ายของช่วงเช้าเป็นคาบพละ เลยต้องกลับมาอาบน้ำที่บ้าน เฮ้บ้าเอ้ย กุญแจลืมไว้ใต้โต๊ะแน่เลย เรียนพละเลยไม่ได้เอามาด้วย พ่อแม่ก็ไปทำงาน พี่สาวก็อยู่ที่โรงเรียนเพื่อนบ้าน อย่างจืดเฉินก็ไปกินข้าวบ้านย่าดีกอะถ้ากลับไปเอากุญแจที่โรงเรียนคงขาดโรงเรียนตอนบ่ายนะ ฉันนี่มันโง่จริงๆลืมกุญแจบ้านเนี่ยนะ เหนียวตัวไปหมดแล้วอยากอาบน้ำชะมัด น้องแมวเหรอโว้ยไอ้เต้าเหมียว มาปลอบฉันงั้นเหรอ เว่ยหยุนกับอาหารแมวได้ให้อาหารน้องแมวเหรอ อ๋อ แมวจรจัดสองตัว